ครับ สวัสดีพี่ๆยามเย็นกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับน้องมีวัตถุมงคลนะครับของรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับ แต่วันนี้น้องมีมาเป็นรายการที่ฝังพลอยเต็มสูบและก็เป็นงานเพียวนะพี่นะ ใครที่ชอบสายคลาสสิกนะครับสำหรับ อี พี เย็นนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ มามีโปรโมชั่นให้พี่ๆได้สะสมเหมือนเดิมครับวันนี้ก็คัดมานะครับนะพี่ๆนะฮะสิบสี่ รายการนะครับ เดี๋ยวลองเลือกรับชมดูนะครับพี่ๆนะครับว่าถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ มาฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ รายการแรกครับนะมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับฝังพลอยฝังเพชรสีแซดเต็มสูบด้านหลังนะครับเป็นสาริกานะครับชุบทองลงยาพี่เลขค้นเบอร์สองสี่ฮะ นะฮะปกตินะครับจะเปิดอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะฮะและก็สามร้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้น้องจัดราคาพิเศษให้นะครับเปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทถ้าพี่ๆยกคู่นะครับนะผมสามารถแบ่งปันให้พี่นะฮะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับที่สี่ร้อยห้าสิบบาทรับไปสององค์เลยพี่นะฮะ อี พี นี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับมีแค่สิบสี่รายการราคาเท่ากันทุกองค์นะพี่นะนี่ฮะรายการแรกนะครับ คู่ละสี่ร้อยห้าสิบบาทองค์เดียวสองร้อยห้าสิบนะพี่นะเราลองเลือกชมดูพี่สวยๆเลย ต่อมาฮะรายการที่ สองครับ นี่ครับถามว่ามือทำไมถึงถึงจัดโปรโมชั่นนะครับเพราะผมมีรายการนวะให้ด้วยนะนะแต่ลองเลือกดูนะใครชอบนวะใครชอบรายการไหนนะฮะวันนี้นะฮะจัดจับมาให้พี่มาแบ่งปันพี่ในราคาพิเศษนะครับในราคาพิเศษนะครับ ส่วนองค์นี้ครับเป็นนวะนะพี่นะฝังพลอยนะฮะเผื่อใครชอบปกติอยู่ที่สี่ร้อยนะวันนี้ผมเอามาแทรกให้นะครับจับมาแทรกให้เป็น อี พี อาร์นานเพียวนะครับรายการนี้เป็นนวะพลายเงินนะครับ เลขคุณเบอร์สองเก้าหน้ากากชุบเงินหน้ากากเงินนะครับหน้ากากเงินแล้วก็ลงยาสาริกานี่ฮะด้านหน้าก็ฝังพลอยตามเดิมฮะ นี่ฮะรายการนี้รายการที่สอง ต่อมาเป็นรายการที่สามครับนี่รายการที่สามครับ นี่ฮะ สวยๆนะฮะรายการที่สามเลขโค้ดเบอร์สองเก้าด้านหน้าฝังพลอยเต็มสูบฮะสำหรับเนื้อทองแดงโบราณนะครับรายการที่สามนี่ฮะ สวยๆเลย รายการที่สี่มาเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะฮะฝังพลอยฝังเพชรตีแซดเต็มสูบหน้ากากชุบทองนี่ฮะลงยาสาริกาเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะ รายการที่สี่ครับพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับ นี่ฮะ รายการที่ห้านี่ครับมาเป็นรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้าซาตินฝังพลอยฝังเพชรซีแซเต็มสูบเลข code number สองหกฮะ นี่ฮะ องค์นี้รายการที่ห้านะครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับ นี่ฮะ รายการที่หกครับรายการนี้ครับเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพครับ รายการที่หกองค์นี้หมายเลขสองรองแม่ทัพครับพี่นี่ฮะ ฝังพลอยฝังเพชรซีเซตเต็มสูบครับรายการนี้ สวยๆนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับมาเป็นเนื้อทองแดงฮะ รายการที่เจ็ดมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินฮะรายการที่เจ็ดนะครับเลข code number หมายเลขสิบฮะ รายการที่เจ็ดเลข code number หมายเลขสิบฮะรายการที่เจ็ดนะครับ นะฮะสวยๆต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับฝังพลอยฝังเพชรซีแซสังกติและก็ฝังรอบหน้ากากเงินลงยาสาริกาเลข code number หมายเลขสิบแปดฮะ รายการที่แปดนะครับ นะฮะ สวยๆเลย ต่อมารายการที่เก้าครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะฮะรายการที่เก้าเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินฝังพลอยฝังเพชรซีแซเต็มสูบนะฮะเลข code number หมายเลขสิบสามนะครับหน้ากากชุบทองสาริกาลงยาสาริกาเลข code number หมายเลขสิบสามครับรายการนี้รายการที่เก้าครับ ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณเลข code number หมายเลขสองสามฮะ นี่ฮะฝังพลอยรอบนะครับฝังเพชรซีเซตนะครับพื้นนี่ฮะ สวยๆเลยพี่ชายรายการที่สิบนะครับรายการนี้ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด นี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดนะฮะรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบสามหน้ากากเงินสาริกาฝังพลอยรอบฝังเพชรซีเซตนะฮะพื้น นี่ฮะ รายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สวยๆเลย ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินฝังเพชรฝังพลอยซีแซเต็มสังกติเลข code number หมายเลขหกกระดกซับฮะ เลข code number หมายเลขหกกระดกซับครับพี่ชายรายการนี้รายการที่สิบสองฮะ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามเนื้อทองทิพย์ซาตินเนี่ย รายการที่สิบสามเนื้อทองทิพย์ซาตินเลข code number หมายเลขสี่หน้ากากชุบทองลงยาสาริกาเลข code number หมายเลขสี่ฮะรายการที่สิบสามครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เป็นรายการนวะโลหะนะครับนวะโลหะพายเงินฝังเพชรฝังพลอยซีแซเต็มสังคติเลข code number หมายเลขสองหกหน้ากากเงินแท้สาริกาลงยาครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบสี่รายการสุดท้ายของ อี พี นี้ฮะ ลองเลือกชมดูนะพี่ชายนะฮะองค์ละสี่ร้อยห้าเอ้ยองค์ละสองร้อยแปดสิบบาทองค์ละสามร้อยบาทนะครับแต่วันนี้จัดให้พี่ๆเหลือองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทยุคคู่เพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบนะครับราคาจัดให้พิเศษนะฮะจับมาให้มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมความสวยความอลังการกันพี่นะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกพี่ทุกท่านนะฮะนะครับสำหรับ อี พี ยามเย็นวันนี้นะครับลองเลือกดูชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถปิดกันเข้ามาได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้นะฮะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆครับ